ขณะนี้ผมอยู่ที่อัครสถานเรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ หรือที่เราเรียกว่า Grand Opening นะครับ ที่ท่านได้เห็นเรียงรายอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นโต๊ะสำหรับจัดเตรียมไว้เพื่อต้อนรับแขกนะครับ และบุคคลสำคัญที่จะมาร่วมงานในตอนเย็นของวันนี้นะครับ จากที่เราได้เห็นนะครับเนื้อที่ตลอดจนความพร้อมทางด้านต่างๆนะครับ เรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์สามารถที่จะรองรับแขกนะครับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นที่ สิบ โต๊ะ จนกระทั่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โต๊ะนะครับ ภายนอกมีสถานที่จอดรถยนต์นับจำนวน หนึ่งร้อย กว่าคันนะครับ ถึง สองร้อย คันเลยก็ว่าได้นะครับ ทางด้านหลังนะครับจะเป็นสถานที่สำหรับเป็นห้องพักของคู่บ่าวสาวนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ สามารถที่จะนำคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวที โดยผ่านสัญญาณ ไฟนะครับที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนะครับ สามารถสื่อสารถึงกับทางบนเวที และก็เปิดตัวคู่บ่าวสาว หรือกิจกรรมอื่นๆนะครับ ทางด้านปีกซ้ายและปีกขวาของเรือนช้างนอนเดอะซิตี้ เรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์นะครับ มีห้องน้ำคอยบริการ แยกฝั่งชายฝั่งหญิงไว้อย่างชัดเจนนะครับ ที่นี่คือ อัครฐานที่ต่อยอดมาจากอิ๋วโภชนานะครับ ซึ่งเดิมเป็นธุรกิจสำหรับการรับจัดเลี้ยง อาหารโต๊ะจีนนะครับ ในแวดวงพื้นที่จังหวัดพังงาบ้านเรา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่การันตี และก็สิ่งที่ยืนยันว่าเรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์นะครับ มีความพร้อมมีศักยภาพนะครับ ขณะนี้ผมอยู่กับคุณ อนุชาศิริวิทย์ปรีชานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่บริหาร
สวัสดีครับ
ที่เรือนช้างนอนครับ อยากให้พูดคุยถึงเรื่องของแนวคิด ของเอ่อการดำเนินการที่นี่ครับ
เอ่อคุณแม่ก็ได้ทำธุรกิจนี้มาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันเริ่มต้นของ เอ่อแนวธุรกิจ อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นการเปิดตัว ธุรกิจใหม่ที่ต่อยอดมาจากอิ๋วโภชนาที่แม่เคยทำไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ วันนี้ผมก็มีภาพเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ที่เป็นไฮไลท์ติดอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวแขกมาคงได้เห็นกันว่ามี รูปคุณแม่ตอนยังสาวเลย
อ๋อ เป็นภาพย้อนอดีตนะฮะ ตั้งแต่
เป็นเป็นงานแรกของผม
เริ่มเริ่มเริ่มต้นงานเอ่ออิ๋วโภชนา
ใช่ โชค โชคดีมากที่ที่ที่เจ้าภาพได้ถ่ายรูปนั้นไว้ ก็ได้เอามาโชว์ให้แขกในวันนี้ แล้วก็ อันนี้มันเป็นเป็นการต่อยอดต่อยอดกับสังคม กับสังคมกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะว่า ในสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็ต้องการอะไรที่มัน สมบูรณ์แบบมากขึ้น ในฐานะที่อยู่ในวงการนี้เนี่ยมาเนี่ย เราเรียนรู้เราเห็นนะครับว่า มันแต่ละงานแต่ละแต่งานแต่ละสถานที่เนี่ยมันมีความ
ข้อจำกัดอุปสรรค
มีข้อมีข้อจำกัดอะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เอาประสบการณ์นั้นมามาประมวลผล เป็นเรือนช้างนอนนะครับ ประกอบกับ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าชอบโรงหนังนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยหน้าบ้านตรงนี้จะเป็น เป็นโรงหนังกลางแปลงครับเออก็ก็ได้ซึมซับตรงนั้นมา
โรงภาพยนตร์ครับ
ก็ มาดีไซน์ ใส่ในเรือนช้างนอนนะครับ ผมก็ ผ่านงานพวกการออกแบบ create อะไรพวกนี้มา แล้วก็ มาให้มันผสมผสานกลมกลืน เพราะว่าในยุคที่ คู่หนุ่มสาวเนี่ยชอบทำงาน Presentation นะครับเรียก Presentation แล้วก็ไปฉายตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งผมเห็นว่ามันยังมีจุดอ่อนอยู่เยอะในด้านของความ คมชัด ความน่าสนใจของการนำเสนอเนี่ย ผมเอาตรงนี้มาใช้เป็นเป็นจอใช้เป็นจอใหญ่ ขอโทษทีไม่ไม่ได้ลงไว้ อ่าแล้วก็ ทำให้มันน่าสนใจทำให้มันเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ ผมมีคอนเซปต์ว่าเป็น โรงภาพยนตร์ อ่าเป็นเรือนช้างนอนเรือนแห่งฝัน คือ คู่บ่าวสาวเนี่ยมีความฝันที่จะ มีงานที่สมบูรณ์แบบ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นที่เหมือนกับ
เป็นเรือน เป็นเรือนแห่งฝัน
เนรมิตความฝันของเขาให้เป็นความจริงนะครับซึ่งสังเกต
ใช่ครับ ใช่
บริเวณโดยรอบทางด้านหลังนี่นะครับ มีเดี๋ยวท่านจะได้เห็นจอโปรเจคเตอร์ขนาด ห้า เมตรนะครับ ฉายเรื่องราวของคู่บ่าวสาว หรือตลอดจนกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่งานแต่งงาน
ครับผม
นะครับ โดยผ่านทางเครื่องเสียงนะครับ ยี่ห้อยามาฮ่าและก็เครื่องเสียงเกรด เอ นะครับ ก็ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เรือนช้างนอนก็คือเป็นที่สรุป รวบรวมของปัญหาต่างๆที่คุณอนุชาได้ไปพบเห็นจากด้านนอกนะครับการจัดงานนอกสถานที่มีข้อจำกัดในเรื่องของโต๊ะเต็นท์เก้าอี้หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงชุดการแสดงต่างๆแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พบเห็นนะครับมาสรุปลงตัวณจุดนี้ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดพังงานะครับที่รองรับลูกค้าและพร้อมสำหรับทุกๆกิจกรรมวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับคุณ
ใช่
อนุชานะครับสิริวิทย์ปรีชาเป็นอย่างสูงครับและก็เชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติมีโอกาสนะครับจัดกิจกรรมของท่านก็มาที่เรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์หมายเลขโทรศัพท์
เดอะเธียเตอร์ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าสี่เก้าเก้าสองแปด ครับ
ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้าสี่เก้าเก้าสองแปดนะครับคือ
เก้าสี่เก้าเก้าสองแปดนะฮะเบอร์ของคุณแม่อิ๋วโภชนา
หมายเลข ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะจัดสถานที่อย่างเดียวก็งานประจำก็คือออกนอกสถานที่ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ยังทำเหมือนปกติ ตรงนี้มันเหมือนกับการบริการอีกแนวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเดี๋ยวไปออกนอกสถานที่จะไม่ไปคือยังเหมือนปกติครับ
งานของอิ๋วโภชนาก็ยังเป็นรูปแบบการบริการเช่นเดิมนะครับตรงนี้คือส่วนที่ต่อยอดแต่งเติมความฝันให้กับหนุ่มสาวที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่แจ้งความประสงค์มาที่คุณอนุชาปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมที่นี่พร้อมสับสมบูรณ์แบบเอาละครับเชื่อว่าโอกาสหน้าท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้ชมคงได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนเรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์แห่งนี้แน่นอนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ถือว่า บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่า บรรยากาศนะครับน้องนิกนะหรือว่าบุตรของป้าอยู่ทุกท่านนะครับก็ขอเชิญนะครับพี่น้องครับก็ขอเชิญเป็นกันเองนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะ นี่ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นแขกของน้องนุก ก็ดีนะฮะหรือว่าเป็นแขกของผ้าหิวโภชนาของเราก็ดีนะครับก็นะครับ ทำผมทำหน้าที่นี้แทนเชิญชวนกันแล้วกันนะครับบางท่านก็มา อีกประตูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ บางอาจจะไม่ได้เจอเจ้าพี่น้องครับก่อนจะมาเป็นอิ๋วโภชนาพี่น้องครับนะครับจุดเริ่มมาตั้งแต่ หมู่บ้านหมู่หมู่บ้านท่านอนแห่งนี้ครับเป็นหมู่ที่
เดี๋ยวใช่ก็ท่านดีด้วยนะว่าทางงานเป็นทางงานนะ
จากสิ้นหัวใจ น้องรอบ่ได้อีหลี อ้ายมาช้า น้องสิทนใจ ให้อายไปหา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องหลายเขายังรอพี่สองตาของพี่ ที่มัน ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ
เรือนช้างนอนนะครับ เดอะเธียเตอร์แห่งนี้นะครับอ่าก็ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
ที่ให้ต่อไปก็ทำงานต่อนะคะ ก็มีลูกชายกับลูกชายค่ะ แล้วก็ลูกสะใภ้ ให้ดำเนินการต่อ ก็ดีใจนะคะพูดไม่ถูกเลยมันดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ลูกค้าค่ะเพราะว่า ก็ทุกฐานเนี่ยเอ่อให้ให้การสนับสนุนนะคะถ้าเกิดฐานไม่ให้การสนับสนุนเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้อะค่ะ
กันทุกคนนะครับตอนที่ผมอยู่ประมาณนี้นะครับก็ก็มีความไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเรา เราอยู่ใน ข้างเนยมาสักนิดเนี่ย เดินมามากันไหมนะครับ แต่ที่เห็นวันนี้นะครับผมรู้สึกได้ว่า สงสัยกี่รอบตายนะครับ เอ่อผมคงจะ ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับวันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ ยังคาดตกของเรานะครับเพราะว่าที่
ท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับสำหรับ เรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์กับการเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างนะครับที่ได้เห็นก็คือท่านผู้มีเกียรติจากพื้นที่ใน อำเภอท้ายเหมืองและก็ใน พื้นที่อื่นๆของจังหวัดพังงาบ้านเรานะครับตลอดจนแขกท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมาในค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบรรยากาศในค่ำคืนนี้คาคลั่งนะครับและก็เต็มไปด้วย ผู้มีเกียรติที่เดินทางนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณอิ๋วนะครับหรืออิ๋วโภชนาและครอบครัวนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าท่านมีกิจกรรมนะครับมีงานแต่งงานหรือจะมามีงานอีเวนต์ต่างๆแน่นอนครับท่านต้องคิดถึงเรือนช้างนอนเดอะเธียเตอร์ที่บ้านลำพี รายงาน